ตอนนี้มาถึงที่ครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ซื้อตั๋วต่อเพื่อจะไปซกโช ที่ซกโชคือซอรัคซานครับ นี่ครับ เอ่อ ช่องขึ้นรถหมายเลขสาม รถที่จะไปซกโช ตอนนี้ก็มาจอดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ขึ้นรถคันนี้กันเลยครับ นี่ครับ จากเฮงเก้มาที่คังหนึ่งใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ จากคังหนึ่งมา ซกโชใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง ตอนนี้เราอยู่ที่ซกโชแล้วนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นรถบัสสาย เจ็ดขีดหนึ่งนี่ จะลงที่ซอรัคซานครับ นี่นะครับ จากทางเข้าซอรัคซานเดินมานะครับ ก็จะเห็น เจ้าหมีตัวนี้ นะครับ คนก็จะมาถ่ายรูปกับเจ้าหมีตัวนี้เป็นที่ระทึกกัน เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในกันต่อนะครับ พื้นที่นี่ก็จะเป็นน้ำแข็งหมดเลยนะครับ ค่อนข้างลื่นนิดนึง นี่สภาพอย่างที่เห็นนะครับ เราก็จะเดินเข้าไปเรื่อยๆข้างใน นี่คือพระที่อยู่ในอุทยานซอรัคซานนะครับ คนที่มานี่ส่วนใหญ่ก็มาถึงจุดนี้ ข้างหน้าไม่มีคนแล้วนะครับ เพราะว่าการมาที่นี่คือการมาชมธรรมชาติ ก็อาจจะต้องใช้เวลาเดินทั้งวัน ต้องเดินเข้าไปในป่านู่นเลยครับ คนก็จะมากราบไหว้อยู่แถวนี้ นี่ครับ ถ้าเราจะเดินนะฮะ ก็เป็นสองกิโลเมตร สามกิโลเมตร ถ้าจะเดินเล่นนะครับ ส่วนป้ายนี้ สิบกิโลเมตร สามกิโลเมตร สองกิโลเมตร จะเดินเล่นนะครับ ใช้เวลา เข้ามาที่ซอรัคซานนะครับ จะมีที่ฮิตอีกอันหนึ่งก็คือ cable car นะครับ แต่ว่า ฤดูนี้ปิด น่าจะปิดเพราะว่าลมแรงนะครับ เนี่ย ไต่ขึ้นไปอยู่บนยอดเขาเลยครับ อันนี้ก็ราคานะครับ เก้าพัน วอน คนละประมาณเกือบสามร้อยบาทครับ วันนี้ปิดซะแล้ว หลังจากกลับมาจากซอรัคซานนะครับ ก็ขึ้นรถมาลงที่ bus terminal ที่ซกโชนะครับ แล้วก็ซื้อตั๋วเพื่อจะต่อรถไปชุนเชิญ ชุนเชิญเพื่อจะไปเกาะนามิต่อครับ ใช้เวลาจากนี่ก็ประมาณสองชั่วโมงได้ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ